สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงการทำความรู้สึกทำความรู้จักกับความรู้สึก เดี๋ยวเจียนจะมีคลิปตัวอย่างไม่ใช่คลิปตัวอย่างชีวิตจริงและเป็นในวิถีด้วยชีวิตสดจริงไม่ได้แบ่ง ว่าจะต้องออกไปทำจะต้องมีแพทเทิร์นจะต้องมีระบบจะต้องมีกระบวนการไม่เลยนะครับการทำความรู้จักตัวเราผ่านความรู้สึกตัวเองหรือแม้ตัวเราเนี่ยแหละคือความรู้สึกที่ชอบถามว่าเราคือใครจะค้นหาตัวเองได้อย่างไร เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปที่อาเจียนนำเสนอว่าผลลัพธ์จากการทำความรู้จัก ตัวเราผ่านความรู้สึก หน้าตามันเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
สวัสดียามเช้าค่ะเจียน จะบอกว่า ตอนเนี้ย ความรู้สึกของหนู มันคือแบบ มันโคตรรวยความรู้สึกเลยเจียน มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะ มันไม่เหมือนกันเลยอะความรู้สึก จริงๆอะ คือตื่นขึ้นมาเงี้ย แล้วเขย่าอะไรไปเรื่อยๆไปทำงาน <laughs> ไปทำงานก็เหมือนกันค่ะ คือความรู้สึก โคตรรวยความรู้สึกความรู้สึกโคตรรวยเนี่ยคือมันอยู่กับตัวคือมันรู้สึกเองนะเจน จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ ของกินว่าเงินเล็กๆน้อยๆเงี้ยมันก็จะเข้ามาเองอะค่ะ ทั้งๆที่ว่า เงินก็ไม่มีนะเจน แต่ความรู้สึกทำไมโคตรรวยคือแบบ กูมีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันอยู่กับความรู้สึกเราจริงๆมันจะ แต่เราก็ไม่ได้อะไรนะก็คือแบบ ก็รู้สึกอะก็แค่รู้สึกว่า มันรู้สึกได้แล้วเราก็ ทำไปเนาะ แต่ความรู้สึกโคตรรวยนี่ โคตรรวยความรู้สึกนี่ มันจริง ไม่เหมือนเมื่อก่อนเช้ามาเนี่ย ซึมเศร้า ทีก็นั่งร้องไห้ บางทีก็อะไรไม่รู้มันจะต้องร้องไห้ทุกวันน่ะ เช้าเย็นกลับมาห้องประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเบาความรู้สึกเราโคตรรวย ทั้งที่ไม่มีอ่ะไม่มีมันไม่ใช่ตังค์อ่ะแต่ความรู้สึกเรามันโคตรรวยอ่ะ <laughs> แค่นี้ค่ะเจนสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นก็คือเห็นอาเจียน <laughs> เดินทาง แล้วก็เสียงที่เป็นแกนที่เขาเล่าเรื่องตัวเขา เห็นไหม เขาเล่าความรู้สึกครับ เขาไม่ได้เล่าเรื่องนอกตัวเขาเห็นไหม หนึ่งในนั้นคือสมาชิกที่เป็นเด็กนักเรียนทุนด้วยซ้ำไปอ่ะ กว่าจะ ประคบประหงมเนาะเขาประคบประหงมตัวเขาเองนะครับเขาเดินทางมาเจอ ช่องทางธรรมชาติของเขาเองแล้วก็ กระตุ้นเองชงเองกินเอง แล้วก็ มีผลลัพธ์เป็นธรรมชาติของตัวเองเนี่ยสมัยก่อนในตลาดเขาจะบอกว่าต้องใช้ให้เป็นบอกไม่ต้องครับ พอมันถึงจุดหนึ่งมันหล่อหลอมความเป็นตัวเราได้ครับเท่ากับตัวเราเท่ากับ ตัวเราเท่ากับธรรมชาติ มันจะแมทกันเมิดกันจริงๆแล้วผมจะพูดให้คำมันลึกกว่านั้นแต่ว่าเวลาพูดไปเดี๋ยวภาษามันล็อก คือการที่เราเขย่าตัวเราอะครับมันจะเท่ากับ จุดจุดจุด และจุดจุดจุด ถ้าฟังไปนิทานคือจะเท่ากับการหมุนของโลกครับ โลกมันหมุนมันรู้สึกยังไงอะอ้าวเนี่ยครับคนรู้สึกมีนะครับไม่ใช่อาเจียน พอมันเท่ากับการหมุนของโลกมันก็จะปรับ องศาละติจูดลองติจูดลองติจูดละติจูดของเราอะให้เข้ากับทั้งสรรพสิ่งเลยนั่นนิทานนะอย่าฟังอย่า อิน <laughs> เป็นคอนเทนต์ มันรู้สึกได้ ทีนี้รู้สึกตรงนั้นมันรู้สึกยังไง มันต้องบอกมันต้องไร้ครสไร้ครสไร้ครสไร้ความรู้สึก เอาแม่แบบเอาต้นแบบของตัวเองกับตัวเองนะของตัวคุณเองอ่ะของเราเองอ่ะอาเจียนมันหมุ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 นแล้วถึงจุดหนึ่งมันหยุดหมุน จบไหมครับ แค่นั้นเองทุกคนก็สามารถทำได้หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือมีหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอันนี้ก็ต้อง ถามตัวเองว่าเป็นธรรมชาติในแบบของตัวเองไม่ใช่เป็นตัวเองนะ เป็นยังไงเอาล่ะสำหรับการบ้านที่ จะเพิ่มเติมหรือว่าจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหมายถึงว่าก็แสดงว่าโอ้เห็นไหม สมัยก่อนเนาะ ทุกข์ทรมาน เขาเรียกว่ามันอยู่ภายใต้เงื่อนไขของระบบอีตรงนี้ผมโคตรพยายามจะอธิบายให้ได้เลยว่า ไอ เราโตมาถ้ามันถอยหลังไปสัก50ปี100ปี150ปี ตอนนั้นมันจะมีการแลกเปลี่ยนน่าจะมีแล้ว มีทองมีเงินมีนาคมีพดด้วงนั่นแหละครับระบบที่มนุษย์สร้างตัวกลางตรงนี้ เอามาแลกเปลี่ยนกันคือหมายความว่าโดยความเป็นธรรมชาติก่อนที่จะมีเฟียสเนี่ยครับ มันแลกเปลี่ยนโดยผ่านตัวกลางนึกออกไหมฮะเพราะว่าชุมชนตำบลอำเภอมันข้ามภูมิภาคข้ามประเทศข้ามจังหวัด ข้ามพอข้ามเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีตัวกลางในการแลกเปลี่ยนอีระบบนี้แหละครับที่มันทำให้เราอยู่ภายใต้เงื่อนไข ถามว่าทำไมมันก็ต้องพูดถึงเฟียสเฟอร์ เอาล่ะเดี๋ยวจะไปยาวกลับมาบ้านร้องห่มร้องไห้เดิมเดิมเวอร์ชั่นเดิม นั่นแหละครับมันปริ้นมันปริมันแตกหรือเปล่า นึกออกไหมฮะเพราะว่าอะไรพอออกไปใช้รับใช้ระบบมันไม่ได้มีแค่ระบบเฟยเยตอย่างเดียวนะครับมันมีระบบสาธารณสุขมีระบบ ระบบการเมืองการปกครองระดับโลก WTO WHO เห็นไหมครับมันอยู่ภายใต้คือบอกว่าออกนอกตัวเป็นระบบหมดตัวเราอยู่ตรงไหนอะ นึกออกไหมฮะเนี่ย ทีนี้เรามีปฏิสัมพันธ์คนสัตว์สิ่งของอีกที่เราจะต้องอยู่ร่วม เพราะถ้าเราไม่อยู่ร่วมเราก็อยู่คนเดียวไม่ได้ เราเป็นใครอ่ะเราเป็นผู้ให้เราเป็นผู้รับเนี่ยครับพอเราเป็นผู้ให้มันก็มีปัญหาของผู้ให้ผู้ให้คือนายจ้าง เป็นผู้รับก็มีปัญหาแบบลูกจ้าง เนี่ยครับจ้างก็แสดงว่ายังดูแลตัวเองไม่ได้พึ่งพาตัวเองไม่ได้พึ่งพาต้องพึ่งเขา พึ่งเรายังไม่ได้ก็ต้องพึ่งเขาเนี่ยคือจัดลำดับณปัจจุบันครับ ไม่มีอะไรที่เป็นโทษไปตลอดหรือมีประโยชน์ไปตลอด ปัจจุบันนั้นเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดภายใต้เงื่อนไขของบอกให้รู้เลยมันไม่รู้สึก มันรู้สึกยาก เมื่อมันยังไม่รู้สึกมันก็ปล่อยไปตามสัญชาตญาณก่อน พอเราเริ่ม เป็นทุกข์มากๆแล้ว ดิ้น ดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่ออกเพราะว่าเราต้องมีรายจ่ายเห็นไหม ถ้าเราดิ้นอยู่บนกองเงินกองทองดิไม่ใช่ปัญหาต่อให้มีเงินมีทองก็ไม่ได้หมายความว่าจะรู้สึกง่ายเนี่ย ผมเริ่มอธิบายยาวแล้วผมก็ไม่อยากจะพูดยาวเห็นไหมครับ มันก็ จัดสรรลำดับความสำคัญตรงที่ว่าหมายความว่าวันหนึ่งเราเจอใครไบนารี่เราเจอใคร เราเจอปราชญ์เราเจอโจรเราเจอพ่อค้าเราเจอชายเจ้าชู้เราเจออะไรหลายๆอย่างตามสันดานเรา <laughs> นึกออกไหมฮะ เราเป็นแบบไหนครับ เราเป็นแบบไหนเราจะเลือกที่จะปฏิเสธหรือยอมรับในแบบตัวเรา สุดท้ายเราก็โทษเขาแล้วบอกว่าเขาไว้ใจไม่ได้ <laughs> ที่ไหนได้เราเลือก <laughs> เราเลือกโดยที่เราต้องบอกว่าไม่รู้สึกตัวครับเราเลือกไปตามบันทึก ไอตัวนึกคิดมันเป็นอิสระอยู่แล้วนะครับมันเป็นระบบของการเกิดมันเป็นไบนารีตัวนึกคิด ปับปับปับกระพริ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 บในขณะที่มันกระพริบมีความไวเท่ากับการไปกลับ จะทำยังไงให้มันเท่าไวกับการไปกลับกับเหนือกับการไปกลับนั่นแหละครับจึงจำเป็นต้องอาศัยความรู้สึกของตัวเรา พอเราเริ่มทำความรู้จักมันได้เราก็จะเข้าสู่ระบบของกึ่ง automatic ก็สะสมกึ่ง automatic จนเป็น automatic พอเป็น automatic เราก็สามารถเป็น double auto ได้ในที่สุด ไว้วันหน้าค่อยมาเรียนรู้เรื่องนี้ผ่านตัวเรา ทำไมต้องเรียนรู้ ฝึกไหมไม่ฝึก ทำไมไม่ทำกระตุ้นอย่างเดียวคือกระตุ้นให้มันเป็นธรรมชาติครับ ไม่มีวิธีการมีแต่ในวิถี ตัวเราจะบอกเองว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไร โอเคเนาะเดี๋ยววันหน้ามาเจอกันใหม่กับ คอรสอนแจวออนช์ ในเวอร์ชั่นบดีฮี <laughs> ดีท็อกแล้วนะครับช่วงนี้ แล้วเจอกันนะครับจำไว้ก่อนนิดนึงแล้วกันรู้จักกับครสนะครับ ก็คืออะไรวะ รายได้จะดีมาจากความรู้สึกครับผม รายได้ไม่ใช่แค่ fiat เด้อเดี๋ยวไปฟังคลิปเอาแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์ครับ
วันอะ เช้าเย็นกลับมาห้องประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเบาความรู้สึกเราโคตรรวยอะ ทั้งที่ไม่มีอะมันไม่ใช่ตังค์อะแต่ความรู้สึกเรามันโคตรรวยอะ แค่นี้ค่ะแค่นี้